ในช่วงแรกค่ะมาพูดคุยถึงพระราชพิธีสมมงคลค่ะซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งพระราชพิธีที่มีมาแต่โบราณซึ่งในปี 2568 นี้นะคะก็ถือเป็นโอกาสอันเป็นมหามงคลยิ่งของประสบกนิกรชาวไทยนะคะที่จะได้ชมพระราชพิธีอันสำคัญที่หาชมได้ยากในรอบ 25 ปีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช 2568 ค่ะซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 14 มกราคมนี้นะคะโดยกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้เผยแพร่ตราสัญลักษณ์การจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช 2568 ค่ะ โดยความหมายแบบตราสัญลักษณ์ประกอบด้วยพระบรมราชสัญลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพื้นสีน้ำเงินประดิษฐานคู่กับอักษรพระปรมาภิไธยวปรมหาวชิราลงกรณปรมราชาธิราชในกรอบพุ่มข้าวบินพื้นสีน้ำเงินระหว่างเบื้องบนดวงพระตาทั้งคู่มีพระแสงจักรีหมายถึงทรงเป็นสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชในพระราชวงศ์จักรี ด้านล่างมีรูปเศียรนาคด้านอัดหมายถึงพระนักษัตริย์ปีมะโรงอันเป็นปีพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ว่าทรงเจริญพระชนมพรรษาเสมอกันดวงพระตาทั้งสองนั้นประดิษฐานอยู่ในปทุมอุณาโลมอันเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์แห่งประถมบรมราชวงศ์บนพื้นสีเขียวอันเป็นวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ขนาบด้วยฉัตรขาวแบบโบราณอันเนื่องด้วยตราพระราชลัญจกรประจำรัชกาลปัจจุบัน เบื้องบนสุดประดิษฐานพระมหาพิชัยมงกุฎเบื้องล่างเป็นแพรแถบเศียรนาคสื่อถึงพระนักษัตริย์ปีพระบรมราชสมภพของทั้งสองพระองค์มีอักษรสีทองความว่าพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชบนพื้นสีน้ำเงินแสดงสีขัตติยชาติ เบื้องล่างสุดเป็นกรอบลายนาคมีอักษรสีเงินความว่า 14 มกราคม พ.ศ. 2568 บนพื้นสีหงชาติหรือสีชมพูอันเป็นสีซึ่งเป็นอายุแห่งวันพระบรมราชสมภพค่ะ